ก็คือพระอาทิพุทธ และมีพุทธในชั้นลงมาอีกชั้นหนึ่งก็คือชั้น <coughs> รูปภูมิก็คือในชั้นสัมโภคกาย มีพระทยานิพุทธ ได้แก่พัทยานิพุทธไวโรจนะพัทยานิพุทธรัตนสัมภวะ <coughs> พัทยานิพุทธอโมฆสิทธิพุทธพัทยานิพุทธอมิตาภะต่างๆพวกนี้คือพัทยานิพุทธ5องค์ และพัทยานิพุทธพวกนี้ ก็สร้าง เข้าฌานและสร้างพระโพธิสัตว์ ให้มาเป็นผู้บริบาลพระองค์เพิ่มเติม นะในพุทธแบบมหายาน แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วพระทยานิพุทธที่เขานิยมหรือ กราบไหว้เป็นพิเศษก็คือพระทยานิพุทธอมิตาภะ เพราะเป็นพระทยานิพุทธเบื้องทิศตะวันตกนะและอยู่ในแดนสุขาวดีนะเราจะเห็นว่ารูปเขาสลักเป็นรูปมีรูปพระอมิตาภะมีรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรผู้บริบาลพระองค์นะมีรูปของพระนางปรัชญาปารมิตาต่างๆพวกนั้นนะฮะ อ่ะ <coughs> ก็จะเข้าไปเป็นชั้นชั้นชั้นนี้เป็นชั้นของพวกบรรดาพระโพธิสัตว์ชั้นนี้ชอบเข้าไปชั้นของสัมโภคกายอะไรอย่างนี้เป็นต้น สรุปก็คือเป็นวัดในพระพุทธศาสนา ซึ่ง <coughs> มีแผนผังค่อนข้างซับซ้อน นะซับซ้อนพอสมควร ภาพสลักส่วนใหญ่ทั้งหมดก็เป็นภาพในพระพุทธศาสนามหายาน แต่น่าเสียดายว่าหลังรัชกาลของพระองค์ไปแล้วเนี่ย อีกสองรัชกาลก็คือรัชกาลพระโอรสของพระองค์พระเจ้าชัยวรมันที่8ทรงรังเกียจ ที่เมื่อวานที่พูดนะทรงคล้ายๆกับทรงไม่พอพระทัยกับสิ่งก่อสร้างในทางพระพุทธศาสนาที่พ่อได้สร้างไว้อันพระองค์จึงทำลายเมื่อเราเดินเข้าไปเนี่ยภาพสลักที่เป็นพระพุทธรูปต่างๆตามผนังพวกนี้จะถูกตีหน้าหมดเลย เหลือแต่ซุ้มเหลือแต่ซุ้มเหลือแต่ซุ้มพระพุทธรูปจะถูกลบออกหมดเลยเพราะท่านนับถือกลับไปนับถือศาสนาฮินดูนะไสยวนิกายตามแบบเดิม อ่ะขอบคุณมากจีน่าทีนี้ แป๊บหนึ่ง นอกพระองค์เนี่ย <coughs> พระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยนะ นอกจากพระองค์จะนับถือพระพุทธศาสนาแล้วพระองค์ยังเป็นพระเจ้าแผ่นดินนักพัฒนานักสร้างนักบุญนะฮะ และ <coughs> ยังทรงเป็นห่วงราษฎรอาณาประชาราษฎร์ของพระองค์ในเรื่องของการสาธารณสุขด้วยงั้นพระองค์จึง พยายามที่ทำให้อาณาประชาราษฎร์ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินเนี่ยได้มีสุขภาพดีนะในเรื่องของสาธารณสุข พระองค์เผยแผ่ นอกจากที่พระองค์จะขึ้นครองราชย์แล้วพระองค์จึงใช้พุทธยุทธศาสตร์ คำว่าพุทธยุทธศาสตร์ก็คือใช้พระพุทธศาสนามหายานเป็นเครื่องมือในการ เผยแผ่อำนาจของพระองค์จากเมืองพระนครธมเนี่ยออกไปยังบ้านเมืองต่างๆในชนบททั่วไปหมดเลย เข้าใจไหมฮะ โดยการส่งพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาทางเลือกใหม่ซึ่งคนพวกนั้นทั้งหลายนะเขานับถือศาสนาฮินดูซึ่งพระเจ้าแผ่นดินองค์ก่อนๆได้ส่ง แนวความคิดความเชื่อพวกนี้ออกไปปรากฏถึงสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ย พระองค์ใช้พุทธยุทธศาสตร์คือส่งพระพุทธศาสนาออกไปให้ผู้คนในบ้านเมืองต่างๆนั้นเป็นศาสนาทางเลือกใหม่นะครับและการส่งศาสนาไปนั้น สังเกตได้ทุกแทบทุกวัฒนธรรมทุกศาสนาเลยนะเวลาที่เขาจะเอาศาสนาไปเผยแผ่ในบ้านเมืองต่างๆส่วนใหญ่จะไปด้วยกันกับการสาธารณสุขและการแพทย์เหมือนบาทหลวงที่มาใช่ไหมจะมีเรื่องการแพทย์การยาตำรายาอะไรด้วยก็เช่นเดียวกันพระองค์ก็ใช้พุทธยุทธศาสตร์และการแพทย์ส่ง ไปต่างๆอันสิ่งก่อสร้างที่พระองค์สร้างเพื่อที่จะส่งไปสู่บ้านเมืองต่างๆทำให้บ้านเมืองต่างๆนั้นมีความสัมพันธ์กับเมืองพระนครธม นะสิ่งที่พระองค์สร้างมี3อย่างคือ1สร้างถนนเรียกว่าถนนราชมัคคาก็คือถนนอารยธรรมขอม3เส้นหลักๆนะ เส้นหนึ่งคือไปทางเมืองวิชัยปุระก็คือในเวียดนาม อีกเส้นหนึ่งสร้างย้อนแม่น้ำโขงขึ้นไปทางสตึงเตรงนะก็คือไปบริเวณปราสาทวัดภูทางตอนลาวตอนใต้ และอีกเส้นหนึ่งสร้าง ผ่านเทือกเขาพนมดงรักขึ้นไปผ่านช่องตะเมียนจังหวัดสุรินทร์ไปปลายทางที่เมืองวิมายปุระเมืองพิมาย นะสร้าง3เส้นทางแต่ว่าไม่ใช่ถนนที่สร้างใหม่นะเป็นการขยาย ถนนอารยธรรมเนี่ย ขยายทับบนทางสัญจรที่คนโบราณได้เดินทางสัญจรไปมาไปมาก่อนหน้าแล้ว เส้นทางที่พิเศษที่สุดก็คือเส้นทางที่ไปบ้านเราที่เมืองพิมายจากเมืองพระนครธมที่นี่ไปเนี่ย ระยะทางทั้งหมด226กิโล226กิโลนะฮะอ่ะ สิ่งที่หนึ่งก็คือสร้างถนนราชมัคคา สิ่งที่สองทรงสร้างโรงอนามัยชุมชน นะเรียกว่าอโรคยาศาลา นะ โรงอนามัยชุมชนนี้จะไปสร้างตามหัวเมืองต่างๆนะบางจุดก็สร้าง ปากทางเข้าเมืองนั้น บางที่ก็สร้างไว้ในเขตของเมืองนั้น บางที่ถ้าเป็นเมืองที่สร้างขึ้นใหม่ก็สร้างอยู่กลางเมืองเลยนะอโรคยาศาลาตามจารึกต่างๆที่พบเจอนั้น ทำให้เราทราบว่าพระองค์ทรงสร้างอโรคยาศาลา แบบพระราชทานให้กับบ้านเมืองต่างๆรวมทั้งหมด102หลัง102หลังนะฮะอันในอโรคยาศาลามันก็จะ มีศาสนสถานประจำอโรคยาศาลาเรียกสุขตาลัยเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปประจำณสุขตาลัยนั้น ชื่อพระไภสัชยคุรุไวทุริยประภาตถาคตนะตั้งอยู่ในสุขตาลัยแล้วก็มีการส่งหมอแพทย์ใหญ่ให้ไปเป็นแพทย์ประจำอยู่และพยาบาลอย่างน้อยอโรคยาศาลาละ50คน แพทย์และพยาบาล และสถานที่นี้คือมหาวิทยาลัยศูนย์กลางที่ผลิตแพทย์และพยาบาลเพื่อพระราชทานส่งให้กับอโรคยาศาลาทั้งหมด102แห่งทั่วรอบนอกทั่วราชอาณาจักรไปหมดเลยนะฮะ นอกจากนั้นสิ่งที่3ที่พระองค์ทรงให้สร้างก็คือบ้านพักคนเดินทาง เรียกว่าบ้านพักคนเดินทางเรียกว่ากุฏิฤาษีหรือบ้านมีไฟ นะบ้านมีไฟหรือกุฏิฤาษีหรือธรรมศาลา ทุกๆ15กิโลก็จะมีธรรมศาลาหนึ่งหลังธรรมศาลาหนึ่งหลัง ถ้าลักษณะของธรรมศาลานี่คือตัวอย่างของหลังหนึ่งของธรรมศาลา เนี่ยนะก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ก็คือเป็น ลักษณะของเป็นปราสาทสูงด้านหลังและด้านหน้าก็จะเป็นมุกยาวๆยื่นออกมาแบบนี้นะผนังด้านหนึ่งจะปิดทึบผนังอีกด้านหนึ่งจะมีช่องหน้าต่างนะข้างในก็จะมี บุคลาธิฐานรูปเคารพสำคัญเช่นรูปพระโพธิสัตว์วโลกิเตศวรนะประทับยืนบ้างนั่งบ้างนะเป็นที่คนที่เดินทางในถนนราชมัคคาเนี่ยมองเห็นและจะต้องจุดไฟสว่างอยู่ตลอดเวลาเขาเรียกวนิคฤหะใช่ไหมวนิคฤหะคือบ้านมีไฟ นะจุดไฟสว่างตลอดอันคนเดินทางพอเห็นไฟวับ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 ไกลๆก็รู้แล้วอีกกั้นใจอีกนิดหนึ่งก็จะไปถึงแล้วบ้านมีไฟอันที่ไปถึงที่นั่นก็จะเป็นมีโรงเรือนให้นอนไม่ใช่ไปนอนในนั้นนะอันนั้นคือแบบว่า เขาเรียกอะไร ที่ตั้งรูปเคารพประจำธรรมศาลาแต่ใกล้ๆเคียงก็จะมี โรงนอนมี ที่โรงทานมีคนเอากล้วยเอาผลไม้เอาอะไรมาวางไว้ให้สำหรับคนเดินทางเพื่อบริจาคให้คนเดินทางนะมีตามจารึกมีลักษณะแบบนี้ทั้งหมด121หลัง นะที่แจกจ่ายไปทั่วราชอาณาจักรหมดเลยงั้นพระองค์ถือว่าเป็น พระมหาราชองค์สำคัญของขอมที่ดูแลไม่ใช่เพียงแต่เรื่องของการศาสนาแต่ยัง เป็นห่วงในเรื่องของการสาธารณสุขด้วยนะที่พระราชทานให้ออกไป นี่ก็คือตัวอย่างหลังหนึ่งนะของธรรมศาลา ที่บ้าน <coughs> บนเส้นทางที่ไปพิมายที่หมดทั้งพิมายนะ จะมีแบบนี้ทั้งหมด17หลัง นะ17หลังเรียงรายไปเลย จุดเริ่มต้นก็คือที่ปราสาทพระขันนะทุกๆ15กิโลหนึ่งหลัง15กิโลหนึ่งหลัง พอเข้าเขตไทยช่องตะเมียนไปหลังแรกเลยก็คือปราสาทที่เราไปนะปราสาทตะเมียนปราสาททมอปราสาทบ้านบุนะ ปราสาท นั่นแหละโคกสำโรงนะไปจนถึงเมืองพิมายเลย เป็นหลัง